ก่อนรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนึงนะครับกับช่อง full mag นะครับ นะครับวันนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยจะ สมส่วนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นปืนยาวนะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็มาแนะนำปืน ปืนเฝ้าบ้านอีกกระบอกหนึ่งนะครับนะครับซึ่งก็คือปืน รูเกอร์นะครับ Ruger สิบทับสองสองนะครับ รูเกอร์ตัว R นะครับไม่ใช่ตัว L นะครับ เจ้าปืนรูเกอร์นี่ก็ จัดว่าเป็นปืนลูกกรดราคาประหยัดนะครับรุ่นนี้คือรุ่น คาร์บินนะครับพันท้ายไม้ hardwood นะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นรุ่นรุ่นตัวประหยัดสุดนะครับรุ่นนี้นะครับ ลำกล้องก็ยาวสิบแปดนิ้วครึ่งนะครับ พันท้ายไม้ hardwood เนื้อแข็งนะครับ ทำงานด้วยระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับรูเกอร์ตัวนี้นะครับรูเกอร์เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันล้วนนะครับ เพื่อนๆครับ ผลิตภัณฑ์ของ ที่มาจากสัญชาติอเมริกันค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพนะครับมาตรฐานดีนะครับ เป็นปืนที่ทำการยิงด้วยระบบ semi-auto นะครับแล้วก็ magazine ก็บรรจุสิบนัดนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหน้าหน้าตาอย่างนี้นะครับ magazine นะครับ magazine ของรูเกอร์นี่ก็มีหลายประเภทครับมีสิบห้านัดมียี่สิบห้านัดมีห้าสิบนัดนะครับก็ หลากหลายนะครับเป็นปืนที่จัดว่า มีอุปกรณ์ของแต่งนะฮะครบครันนะครับแล้วก็ มากมายเลยนะครับบางคนก็ซื้อไปแล้วก็กลายเป็นสิบทับแสนก็มีนะครับเพราะว่า ไม่เหลือเค้าโครงของของปืนดั้งเดิมเลยนะครับ เป็นปืนจะว่าใช้ดีครับเป็นปืนลูกกรดเมืองไทยที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ ความนิยมไม่แพ้ ซี แซด เลยนะครับ ก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ การขอใบอนุญาตก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ติดขัดสักเท่าไหร่นะครับ กระสุนจุดสองสองก็ไว้ใจได้ครับใช้เฝ้าบ้านได้นะครับเฝ้าบ้านได้นะครับ แล้วก็เป็นการสันทนาการที่ดีด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไป ซ้อมยิงที่สนามยิงปืนนะครับกับลูกหรือกับ ผู้หญิงนะฮะก็สามารถยิงยิงได้นะครับยิงง่ายนะครับปืนแบบนี้นะครับรูเกอร์ จัดว่าเป็นปืนที่ ผมยิงมาก็ ขัดลำน่าจะน้อยมากครับกลไกทำงานไว้ใจได้นะครับ นี่ผมก็ติดกล้องไว้ด้วยนะครับ ติดกล้องของนอร์โคเนียนะครับ แม่นยำครับแม่นยำไม่แพ้ ซี แซด นะครับถ้ายิงศูนย์เปิดระยะห้าสิบเมตรก็ เท่าผลส้มนี่ก็ยิงได้นะครับ ยิงศูนย์กล้องอย่างนี้ก็ ยิงได้มากกว่าห้าสิบเมตรนะครับยืดระยะยิงออกไปอีกนะครับ สวยครับ เจ้ารูเกอร์รุ่นนี้ก็เป็น เป็นรุ่นประหยัดนะครับซึ่งรุ่นประหยัดนี่ก็ทาง โรงงานเขาจะออกแบบไปเป็นรุ่น หนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะครับรุ่นนี้คือหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะครับเป็นพันท้ายคาร์บินไม้นะครับ ก็จัดว่าเป็นปืนที่ดีที่น่าใช้อีกกระบอกนึงครับเพื่อนๆครับ นะครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับไม่ถึง สามหมื่น นะครับสำหรับราคาประชาชนนะครับ มีขายทุกร้านครับ สบายใจหายห่วงครับเสียยากซ่อมง่ายนะครับ อะไหล่เพียบนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยว ผมจะต้องนำไปทดสอบนะครับทดสอบเทียบกับ ซี แซด นะฮะ cz สี่ห้าห้า นะครับว่าจะดูว่า เจ้ารูเกอร์นี้นะฮะ การทำงานนะครับแล้วก็กลุ่มของกระสุนนะครับจะสู้ ซี แซด ได้หรือเปล่านะครับยังไงต้องคอยติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับเพื่อนๆครับส่วนคลิปนี้นะครับขอจบการรีวิวสั้นๆนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ